ไอ้เข้มเปิด
กูไม่โหด
เอาเอาใหม่
กูไม่โหด
เอาใหม่ใครคือไอ้ปืนเอาใหม่
เข้มมึงเปิดรายการเลย
สักครู่ครับกูเปิดนี้ก่อนเปิด action แบบ
เข้มเป็น HAS ไอ AHSS แล้วกัน
เดี๋ยวเริ่มเกมใหม่เปิด action ก่อน
ใครเป็นปืน
ริ้วตาย
อ้าวแล้ว
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ท่านกำลังอยู่กับรายการ No Name TV รายการของคน No Name นะครับ
วันนี้มีแขกรับเชิญ
ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Attack on Titan นะครับโหมด Cave Fight นะครับตอนนี้ เราก็กำลังทำการ
มีแขกรับเชิญใครบ้างฮะ
แขกรับเชิญไม่ต้องพูดถึงครับเราศัตรูคู่อริอาฆาตของเรานั่นเอง
ใครบ้างล่ะฮะ
หนึ่งศพ
ไอผมฟ้าฮะต้องเป็นผมฟ้า
ชื่ออะไรบ้างฮะมึงแนะนำมั้ง
มีน้องกอกล้วยนะครับแล้วก็มีคุณไอแอนเดลนะฮะโอ้
เดา เดาไปหมด
แล้วก็มีริวคู
ชื่อไอ้ทะเลอันดามัน
ริวคุงตรงไหน ริวคุงแล้วเลย
สมาชิกทีมเรามีใครบ้างครับ รายงานตัวหน่อยครับหน่วย AHSS ของเราเนี่ย
มีคนแรกคือ ออนครับ เข้มลาดอ่ะ
คือมันโหด เฮ้ยแล้วใครถือดาบอีกคนนึง
ทีมเรารู้สึกจะมีคุณอันดากับ ผมเองนะฮะแล้วก็ ทีมนู้นรู้สึกจะมีคุณริวคุณก๊อกกล้วยนะฮะ
อืม
ริวครับจะต้องเป็นทีม
ติกะเหมือนกันนะฮะฝั่งโน้น ไม่สามารถทานทนกับพลังปืนอันสุดยอดของเราได้
เลยจะดี
ตาย
อยู่ไหนอะ
ตายตายคาฟ้าเลยค่ะ
คือข้อเสียของ
ตายกลางอากาศ
คนนี้ขอ
หน่วย AHSS นี่นะฮะมันเลย ข้อเสียมันก็คือแก๊สน้อยมากไม่สามารถพิวได้นั่นเองนะฮะ แต่ข้อดีมันก็คือระยะการโจมตีที่ไกลกว่า เยอะนะฮะ
กูเป็นดัมมี่ละ
ระยะไม่มากฮะคือลูกซองเจอกับมีดนะง่ายๆ อ้าวไงมันลุมกอกล้วยอย่างเงี้ย
มันโหดไง มันโหดนะ มันโหด มันโหด
ไงมาลุมกอกล้วยล่ะ
เราก็โคตรจะหนี
กอกล้วยเขาไม่โหดเนี่ยไม่โหด
โอ้โห
เธอจะหนี
ไปเปลี่ยนเป็นเล่นไททันกันไหมฮะ
มาฮะเดี๋ยวผมย้ายข้างมาเล่นฝั่งโซเชียลมั่งดีกว่านะครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ งั้นกูเป็นทหารงั้นกูเป็นไททันแล้วกัน
เดี๋ยวมึงเป็นไททันบ้าป่ะ
เอ้ยมันเป็นได้นะ
แน่ใจ
เดี๋ยว
แล้วเราต้องลุมเขาเลยเนี่ย
แล้วมึงมาลุมอะไรกับกู What the fuck
Fuck yeah Fuck yeah ไปไหนแล้ววะ AHSS กูเนี่ย ครับเรียบร้อยครับแม่
กำลังจะกดทีเลย
เอ้ยลุมผมหน่อยลุมผมหน่อย
โอเค
ลุมผมหน่อยครับลุมผมหน่อยผมเป็น AHSS เอง ลุมผมหน่อยลุมผมหน่อยผมอยากโดนรุม ผมอยากโดนรุมครับรุมผมหน่อยไปเป็นทหารกันให้หมดเลยครับผมอยากโดนรุม อยากโดนรุมไปเป็นทหารกันให้หมด โถ่เอ้ยไม่ให้ความร่วมมือกันเลย ไม่ให้ความร่วมมือกันเลย เสียงใครเข้าใหม่ครับ
เสียงคุณเปรมสุดาฮะ
เฮือ
หนึ่งคิว
เฮือแหลกนี้เดี๋ยวกูโดนฟันเลย อ่ะเอาให้ได้นะฮะคุณเร็ว คุณริวกิวเอามาเอามายิงมันเลยลูกพ่อ เดี๋ยวมันฟันทำไม่ยิงมันทำยิงมัน
มึงดูกระสุนกูก่อน
ปืนเป็นปืนลูกซองโง่ก็กะระยะหน่อยเออ
ใครเป็นมิกุ
โด
น่าจะนะ
ยิงมันยิงมันยิง โอ้ย
มันดูกระสุนกูก่อนซิ
ฮะ เราก็คงจะต้องขอจบรายเพียงเท่านี้นะครับสวัสดี
ไวจังเลย
Double kill เลยฮะ หรือบล็อกเด้งสองดอก
มา <laughs> วันนี้กูไม่สุภาพได้แล้วตอนนี้กู